สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าใครที่ล็อกอินในล็อกอิน dashboard แล้วนะครับ ก็ถ้าเปิดหน้านี้มานะครับ ก็จะมีแถบ Admin Bar ขึ้นนะครับ ก็ให้เราเลือกที่ตรง Customize นะครับ เราก็จะโหลดในส่วนของแก้ไขส่วนต่างๆมานะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าต้องไปแก้ตรงไหนนะครับ ก็มาที่ Site Identity นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ Site Title นะครับ เดี๋ยวเขาจะแสดงตรง Preview ตรงนี้นะครับ เนี่ย Name นะครับ ก็คือ Site Title นะครับ Tagline ก็คือหากระเป๋าที่ดีที่สุดที่นี่นะครับ หรือไม่ก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นได้ทั้งหมดเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ อย่างอันนี้ผมก็เอาอันนี้มาใส่แล้วกันนะครับ โอเค เป็นชื่อเว็บไซต์เนาะ อ่ะ นี่เขาก็เปลี่ยนตามแล้วนะครับ พอได้แล้วนะครับ เรียบร้อยก็กด publish ได้เลยนะครับ เรียบร้อยกดปิดไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะขึ้นทุกคนที่เข้ามาจะเห็นนะครับ ก็คือจะขึ้นในเฉพาะที่เราล็อกอินเป็นแอดมินเท่านั้นนะครับ ในส่วนของแชร์นะครับ อ่ะนี่นะครับก็เขาก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเพื่อนๆลองทำดูนะครับ แล้วก็ถ้าติดขัดหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ